ตัวอย่างอย่างที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ตัวอย่างของรถคันนี้อันดับแรกก็คือ ตัวลมยาง เนื่องจากรถรุ่นนี้ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยจะไม่มีเทคโนโลยีการเตือนลมยางเหมือนอย่างรถรุ่นใหม่ เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ มีการเตือนว่าสัญญาณของตัวเซ็นเซอร์ขาดหายไปนั่นก็หมายความว่ากรณีของเซ็นเซอร์เองอาจจะชำรุดหรือแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เข้ามาดูกันต่อไปนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เรามีการติดตั้งเข้าไปในรถแล้วมีตัวไหนทำงานได้ไม่ได้ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ต่างๆในแต่ละล้อจะบอกเรื่องของลมยางนะครับ อุณหภูมิของล้อแต่ละล้อ ซึ่งช่วยทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะยิ่ง รถที่มีตัวยางซีรีส์ต่ำๆแก้มเตี้ยๆนะครับ กรณีลมอ่อนอาจจะสร้างความเสียหายให้กับตัวยางเอง หรือแม้กระทั่งตัวล้อเองที่อาจจะมีคดดุ้งและอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในกรณีที่เราขับด้วยความ ขับขี่ด้วยความเร็ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการเตือนภัย โดยการเตือนของเขาเนี่ยจะมีส่วนในเมนูในเรื่องของการตั้งนะครับ ว่าเราต้องการให้เขาเตือนเมื่อลมยางต่ำกว่าเท่าไหร่หรือสูงสูงกว่าเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่น กรณีของคันนี้นะครับ เราตั้งให้ว่ากรณีลมยางต่ำกว่า ยี่สิบหก ปอนด์ ต่อตารางนิ้วนะครับ ระบบก็จะทำการเตือนภัยขึ้นมา หรือถ้ากรณีลมยางสูงเกินกว่า สี่สิบสอง ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ก็จะให้ระบบเตือนขึ้นมา โดยเราสามารถเลือกเตือนได้สองแบบนะครับ คือเตือนในรูปแบบของการมีแค่แถบบาร์ข้างบนในการแสดงผลหรือมีเสียงด้วยก็สามารถทำได้ มาดูฟังก์ชันอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ ไม่มีเตือนในเรื่องของระบบความร้อน กรณีเราใช้งานและโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของระบบไฮบริดเอง เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิเท่าไหร่ แบตเตอรี่มีอุณหภูมิเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับแอป แล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริมที่เราเรียกว่า interface กรณีอย่างรถคันนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ interface พร้อมแอปพลิเคชันในการตรวจสอบ เราสามารถตรวจสอบได้เลยว่าเมื่อเราเปิดการใช้งานของแอปพลิเคชันขึ้นมา แอปจะทำการเชื่อมต่อไปกับตัว interface ในการ สื่อสารกับรถยนต์ เราดึงสามารถดึงข้อมูลออกมาดูได้ว่าตัวรถเองนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์อยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่ของระบบขับเคลื่อนนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ความร้อนของแบตเตอรี่ระบบขับเคลื่อนเป็นอย่างไร นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองการขับขี่อุปนิสัยในการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ สามารถบอกสถิติพวกนี้ได้ รวมถึงในเรื่องของกรณีการ error ของระบบเกิดขึ้นนะครับ เราจะสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่ารถเกิดความเสียหายอะไรบ้าง เราสามารถนำรถเนี่ยเข้าไป service ใกล้ๆ หรือ ทำการแก้ไขอะไรตรงจุดได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์เพิ่มเติมในส่วนของเทคโนโลยีของแอปพลิเคชันบางอย่างที่เมื่อใช้งานกับ interface สามารถที่จะดึงข้อมูลของรถออกมาโชว์ได้ โดยที่ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เกจที่มาติดตั้งให้มันดู รกรุงรังแล้วก็บดบังสายตานะครับ โดยใช้เทคโนโลยีของตัวแท็บเล็ตนี่เอง เพิ่มความสะดวกในการใช้งานนอกเหนือจากการที่หน้าจอมีไอคอนใช้งานเหมือนแท็บเล็ตทั่วไป บางท่านอาจจะมองว่าการใช้งานเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกสำหรับท่าน ในตัวแอปพลิเคชันที่มีอยู่ก็จะมีตัวเลือกให้เราใช้งานได้อีกมากมาย ตัวอย่างเช่น เราสามารถเปลี่ยน Dash Design นะครับ เป็นการใช้งานที่สะดวกมากขึ้น ในรูปแบบของการแสดงความเร็วควบคู่ไปกับการใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆทำเมนู shortcut ตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้า shortcut เมนูไปอยู่ที่ YouTube ดูได้ หรือเข้าไปที่ Google Map ได้ เข้าไปที่ระบบของการตรวจสอบเครื่องยนต์เมื่อกี้ หรือแม้กระทั่งการเตือนลมยางนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับ นอกเหนือจากแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นเพิ่มอีกรายการหนึ่งก็คืออย่างเช่นตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆถามว่าใน store มีมีให้เลือกหลากหลายกว่านี้ไหมยืนยันว่าน่าจะมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรา ตัวอย่างของเมนูของแอปนี้ก็สะดวกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานของการฟังวิทยุ นะครับ เราก็สามารถที่จะตัดเข้ามาฟังเพลงได้ใช่ไหมครับ การใช้ navigation นะครับ ถ้าเรามีติดตั้งมากกว่านี้ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ การใช้เพลงที่มีอยู่ใน ยู เอส บี เราก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้นะครับ การโทรออก การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งการเข้าแอป ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราใช้งานได้สะดวกและ safety มากกว่าเมนูทั่วไปที่เรามี ดังนั้นเทคโนโลยีที่มีในตัวแท็บเล็ตเองเนี่ยนะครับ ก็จะเอื้อประโยชน์ให้เราใช้งานได้สะดวกกว่าเครื่องเล่น เอ วี ทั่วไป คือเราสามารถเพิ่มเติมลูกเล่นเข้าไปให้สามารถตอบรับกับเทคโนโลยีของรถสมัยใหม่ได้ รวมทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ให้คุณภาพเสียงสูง ในระดับ Pioneer นะครับ แม้นอาจจะไม่สามารถเทียบเท่าในตระกูล Z ได้ แต่ถ้าเทียบกับเกรดทั่วไปก็ไม่ได้เป็นรองกับเครื่องเล่นทั่วไป ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าท่านสามารถเพลิดเพลินไปกับคุณภาพเสียงประสิทธิภาพสูง ควบคู่ไปกับ จอภาพความคมชัด รองรับเทคโนโลยีที่มีในอนาคตของรถที่มีอยู่ทำให้เราใช้งานได้สะดวกและรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่มากขึ้นกับเทคโนโลยีในการเตือนภัยต่างๆของรถทำให้รถเราจากเดิมทีที่เป็นรถที่ใช้งานอยู่ในท้องถนนที่เหมือนว่าไม่ตอบรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถที่จะอัปเกรดได้อย่างเรื่อยๆ อันนั้นก็คือสาระสำคัญที่เรานำมานำเสนอในวันนี้ พบกับสาระดีๆของเราได้ในตอนต่อไปนะครับกับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ